คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านเด้อค่ะมื้อนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องภูมิพาโชคเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่หน้าของพ่อมูลเด้อค่ะ เพิ่นกำลัง เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วกำลังสิสีกำลังขนเขาล้านเด้อค่ะ ตามต่องวดของวันที่หนึ่งสิฮอดนี่เด้อค่ะหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศกาดอยู่หน้าเพิ่นเด้อค่ะ เขาก็มัดเสร็จแล้วค่ะ เหลือแต่เอาไปทอดเนาะค่ะ ผู้ใดว่างก็มาสีซอยกันเด้อค่ะ <laughs> พอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เอางัวเอาควายมาลามเด้อค่ะ เอางัวเอาควายมาละเอามาลามไว้ให้มันกินต่อเฟี้ยงเด้อค่ะ นี่ค่ะ กะก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อค่ะ กดติดตามเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปได้ยินข่าวว่าพ่อมูลเพิ่นฝันดีแล้วค่ะ เอฟ ซี งวดเมื่อกี้เพิ่นให้สองเก้าสามแอดก็ลืมไปว่าเก้าสามกับเก้าแปดกับตัวเดียวกันเนาะค่ะกะบ่เป็นหยังค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ งวดนี้ตามต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่หน้าของเพิ่นแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปคุยกับเพิ่นไปถามเพิ่นเด้อค่ะ ว่าตัวเลขงวดนี้จะได้ตัวใดจังใดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะพ่อมูล
สวัสดีครับพ่อมูล
เออสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีสวัสดีโอ้ยงวดที่แล้วนี่มันเสียใจอยู่แหละแต่ว่าพ่อก็บอกใครอยู่แต่ว่ามันพ่อก็ซื้อบ่ถือคือกัน
เก้ากับมาเติมเต็มนะ
จ้า
เออเก้าก็มาเต็มๆ
พ่อมูลเนาะเก้ากับมา เอา
เออ
เก้าตัวสามเลขสามกับเลขแปดกับตัวเดียวกันนี่ล่ะจ้า
มันตัวเดียวกันเนาะพ่อก็บ่คิดว่าสิเป็นไปจังซั่นพ่อก็เลยใส่ให้สองเก้าสามเนาะงวดมื้อหนึงอะเนาะ
จ้า แมน บน
บนอย่างเดียวเลย
บอก ออกเก้าแปดเก้าแปด
เออ ไปออกเจ็ดแปดเก้าวันนี้โอ้ยเสียใจนำอยู่พ่อก็บ่ได้หยังดอกก็สร้างเถอะเออเลขมันก็ธรรมดาแหละก็มีผิดมีถูก
เจ็ดแปดเก้าเลี่ยงงามคัก ค่ะ แล้วหรือบ่พ่อหน้าเฮ็ดแล้วหรือบ่
พ่อเกี่ยวแล้วแล้วแต่ว่าอย่างนี้พ่อที่กำลังสิถอนแต่ฝนตกโพด
ยังมีฝนตกจังหน่อยนะพ่อเนาะ
ฝนตกเนาะ
เออฝนตกก็เลยบ่ทันได้ถอน
เอาเอาคอยเฮ็ดไปหั่นละพ่อเอ้ยจังหน่อยฝนมันก็สิเศร้าดอก
อืม
จ้า
เอาพ่อมุ่นงวดนี้พ่อมุ่นฝันต่อยไปพ่อมุ่นว่าได้ตัวใดแน่
โอ้พ่อคุณพ่อนี่งวดนี้ก็ฝันแล้วล่ะแต่ว่าก็ฝันดีอยู่แต่ว่าจักสิซ้ำใด
จ้า
แต่ว่าเลขพ่อนี่งวดนี้บ่คือบ่คืองวดมื้อหนึงหั่นนี่
ค่ะ
ให้มันเข้าก็ได้เพราะว่าพ่อมีเลขหกตัวหนึ่งบัดนี้
หกตัวเนาะพ่อ
เออมีเลขหกตัว
หกหาง
อุ้ยหก
หกหาง
มีเลขหก
หางเลย
บ่
หกตัวเออ
เอฟซี เอ้ยติดตามด้วยว่าพ่อมุ่นเพิ่นมีหกหกตัวเลยหกหางเลยว่าซั่น
เลขหกตัวนี่คือคือซับเอาจังซี่นะ
อืม
พ่อได้เลขหกตัวเท่านั้น
จ้า
แต่ว่าพ่อเฮ็ดแล้วพ่อก็มาฝันเนาะฝันก็ฝันว่าโอ้ก็บ่แม่นคนแห่คนหอนนี่หยังหรอกฝันในลงน้ำในแต่ว่ากายความฟังไปได้ว่าซั่นลงไปในน้ำแล้วขี้ตุ่มหยังหลายมันสิดูดกูจะได้ความฟังไปได้
จ้า
กลายไปได้เลยบ่พ่อ
กายไปได้ว่าซั่น
ครับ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 
เอามันลงเหวแล้วมันสิขึ้นเหวตัวนี้คืออาจสิถืออยู่กับบ่จักจังซี่นะงวดสิมานี่
จ้า
เลขก็บ่มีหลายดอกมีหกตัว
ค่ะมีตัวใดแน่ค่ะ
เลขนะ
ฟันบอกให้จังใด
ฝันฝันแล้วพ่อก็มาเก่งเอายามมื้อเช้าน่ะ
โอ้
มีตัวไหนนะพ่อเว้าสู่ฟังแหน่บัดนี้
เลขนี่ในไพ่หกตัวนี่ล่ะซับเอาเลยให้
ค่ะ
ครับครับครับ
เอฟซีเฮ็ดเอาจังซี่นะ
เอฟ ซีฟังภาษาบ่เนาะว่า
ค่ะ
เออ
ใช้ใช้ช่วยเบิ่งหน่อยค่ะ
นี่พ่อเขียนไว้แล้ว
ในส่วนตัวเลขที่พ่อมูลเพิ่นได้
ให้ เอฟซี
โอ
ให้ เอฟซี
้
เฮ็ดซับเอาเด้อครับเด้อนี่มีหกตัวแค่นี้
ค่ะ
อยู่ในนี่ล่ะอยู่ในไพ่หกตัวนั่นล่ะเลขน่ะ
ครับ ข้อมูลว่าไพ่หกตัวแล้วสับปะเด้อครับ
เออ
ได้หันมาทางนี้นั่นเลยค่ะ
แต่ว่าอันที่พ่อมักอีหลีพ่อมักเก้าสามเด้อ
เก้าสามเก้าสามอีกบอกครั้งวันนี้
เออเก้าสาม เออมักเก้าสามยังวะ
โอ้
เด่นนึกพ่อเด่นว่าเด่นสิตัวใดตัวตัวเด่นมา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 ที่สุดอะว่าสิได้ตัวใด
ว่าพื้นเด่นน่ะเนาะว่าพื้นเด่นนี่พ่อก็อยากเด่น สามกับเจ็ดนี่แหล้ว
สามกับเจ็ด
สาม
เออ
ค่ะ
กับเจ็ดเนาะ เอฟ ซี เนาะ
เด่นสามร่องเจ็ดจังซี่นะ
ข้อมูลว่าสาม
ค่ะ
เด่นสามร่องเจ็ดว่าซั่น
เด่นสามรองเจ็ดค่ะ
เออเด่นสามร่องเจ็ดส่วนน้องพ่อเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ครับ
เออให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นติดตามว่า
ครับ
เลขผมบุญนี่สิเข้าบ่งวดนี่
จ้า
เพิ่นพิจารณาเอา
คันบ่เข้างวดนี้พ่อก็จักสิว่าจั่งใดพ่อก็ก็ให้ได้ทำนี่ให้เป็นแนวทางผู้ที่เรียนนะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิถูกหรือบ่ถูกพ่อก็บ่รับรองคือกัน
จ้า
ครับ
อืม
อันนี้เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
อืมเป็นแนวทาง
ครับแนวทางเอฟ ซี
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่ากะ
พิจารณาว่าเลขข้อมูลเพิ่นกายจังซี่แหละครับ เพื่อให้เห็นนี่แหละครับว่านี่เพิ่นว่าสิมาหกตัวว่าซั่นเพิ่นว่าสิมาตัวใดเนี่ยจับใส่กันเอาเด้อ เอฟซี
ค่ะ
จับใส่กันเอาว่าเพิ่นสิมาแบบใดแน่เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าภายในหกตัวนี้ต้องมาว่าซั่น
แม่นบ่ค่ะบ่าวไพ่ผ้าโชคบ่
แม่นแม่นครับแม่นแม่นแม่น
ตอนนี้ก็ได้ถ่ายทำอยู่กับบ่าวไพ่ผ้าโชคนำเด้อค่ะก็ฝาก
ครับ
ในเด้อค่ะช่อง YouTube เล็กๆน้อยๆของบ่าวไพ่ผ้าโชคค่ะ
ครับอย่างนี้ก็ทายถ้ำกับช่องน้องภูมิครับ
เพิ่นก็ได้มาถ่ายทำกับเซียนมูลนำค่ะ
ครับช่องน้องภูมิพาโชคครับ
สำหรับความฝันคุณพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจังใดก่อนเลขสิออกจะมาตามโค้งสุดท้าย เอฟ ซีเนาะค่ะ
เออเอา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 
ครับ
ว่าพ่อจะฝันดีบ่จังซี่แต่ว่าตัวเลขก็เข้าล่ะงวด
เออ
ครับ
เมื่อกี้ก็ถือว่าเข้าเนาะ
ถือว่าเขาอยู่
แต่ว่าก็บ่ได้ว่าฟันธงว่าเลขจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ให้ลอง
เออ
เอฟ ซี ไปพิจารณาญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะใช้ดุลพินิจเจ้าของเบิง
เพราะว่าเก้ากับแปดมันกัน
ครับ
ค่ะ
เดียวกันเนาะบางหนึ่ง
ใช้ดุลพินิจ
จ้า
กับสามเก้ากับสามโอ้แปดกับสาม
พิจารณาเบิ่งเด้อเอฟ ซี เด้อว่า งวดนี้แต่ว่าพอมุ่นบอกมาหนึ่ง
แปดกับสาม
อืม
คนก็บอกว่าเก้ามันก็เข้ามาอยู่เก้าครับแต่ว่างวดนี้พอมุ่นก็บอกมาจังซี่ครับนี่บอกมาจังซี่
ค่ะ
เออนี่
ครับพี่
เดี๋ยวก็จะมาสรุปให้เด้อค่ะ
ครับสิมาสรุปโค้งสุดท้ายให้อีกเทื่อนึงอยู่
สรุปตัวเลขท้ายคลิปนำค่ะ เพื่อผู้ใดบ่เห็นนะคะ
ครับ ครับผม
เอาพ่อก็มีให้แค่นี้ล่ะเด้อเป็นแนวทางให้ซ้ำนี่
จ้า ค่ะ
ครับ
อืม
ก็บ่รบกวนหลายค่ะมื้อนี้
ครับก็บ่รบกวนหลายแล้วพ่อเด้อ
บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ
ครับ
ค่ะพ้อกันพ้อกันเดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้ท้ายคลิปของพ่อมูลนะค่ะ
ครับอันนี้เป็นแนวทางพ่อมูลครับ
สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะพ่อมูล
ครับ สวัสดีครับพ่อมูล
สวัสดีครับสวัสดี
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
ในส่วนของตัวเลขวันที่หนึ่งเด้อค่ะหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อค่ะ พ่อมูลฝันแม่นวสันแม่นแม่นวสันเพิ่นว่า กะได้สรุปตัวเลขออกมา มีเลขหกตัวลองไปจับใส่กันเบิ่งตัวเน้นเพิ่นจะเป็นสามเจ็ดนะคะเก้าสามเจ็ดค่ะ กะลองใช้วินิจวิจารณญาณของเจ้าของเบิ่งนะคะ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปเพื่อเป็นการให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะก็จะนำเสนอตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากทางช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะสำหรับตัวเลขของพ่อมูลเพิ่นก็ได้เน้นออกมาให้เฮาฟังไปพร้อมๆกันในคลิปเราเด้อค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้มีโชคมีชัยนำกันเด้อค่ะ ในส่วนของเลขวันที่หนึ่งธันวาเด้อค่ะหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อค่ะกะขอให้โชคโชคมันมานๆเด้อค่ะ มีโชคมีชัยนำกันค่ะ เอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ